โหน่งปีเตอร์เจมส์เชิญย้วย
ครับ หวัดดีครับหวัดดีครับมา
ใครตบมือขอให้รวยๆครับผม
แล้วสำหรับคนที่ไม่ปรบมือ
ก็ขอให้รวยกว่าก็แล้วกันนะฮะ
แสดงความยินดีกับพี่ชายด้วย
ครับผมฮะ
แต่งลูกสาวแล้ว
ครับผม
ยังมาตรงกับวันสงกรานต์ก็สวัสดีเป็นงานปีใหม่ไทย
สุดยอดครับผมนะ
โอ้ดีใจได้เจอรองสมเกียรติ
ครับผม
รู้จักรองสมเกียรติเปล่า
เพิ่งมาไม่รู้จักเลย
โอ้เขากลับบ้านไปแล้ว
ผมกลับแล้ว
เขาเขากลับบ้านไปแล้ว
ยางมั้ง
กลับแล้ว
เขาไปถึงท่านรองไปถึงเออเป็นคนผู้ใหญ่ผู้โต
โอ้ยถ้าเขายังอยู่เขาเห็นตลกเขาเอารางวัลมาให้เราตั้งนานแล้ว
นั่นไอ้เจมส์ไม่ใช่แต่อวยพรท่านก่อนดิ
โอ้ยพรด้วยเหรอ
มึงหิวเลยเนี่ยมึงอย่าอวยพรก่อนอวยพรก่อน
เออ โอ้ยพรด้วยเขาบอกว่ารองสมเกียรติเนี่ยเป็นคนคิดอะไรคิดการใหญ่
เออ เอออย่างนี้
คิดอะไรก็ได้ดังใจหวัง
ครับ
ถ้ารองสมเกียรติเนี่ยสมัครสสก็ต้องดัง
สุดยอด
เพราะรูปร่างส่วนสัตว์รัฐมนตรี
อ่า
เป็นนักร้องได้รางวัลเสาอากาศ
แน่นอน
เป็นนักกีฬาทีมชาติไปได้สวยเพราะรูปร่างแกเนี่ยส่วนสัตว์เหมือนแชมป์มวย
ครับผม เออ
ช่วยบอกรองด้วย
บอกว่าไงวะ
ก่อนจะจบแล้วยังเงียบปิบเลยเหรอ
เฮ้ย ท่านลองฟักแล้ว
ควักตังค์
ฟักปืนยิงมึงหน่อยทีอ่ะ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเองอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไปเองสวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับท่านรองครับ
เอ้ย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเชฟอันนี้ตลกขนาดไหนวะเนี่ยไม่ใช่พี่ขอโทษ ขอบคุณขอบคุณท่านรองครับอันนี้ท่านรองใช่ไหมท่านรองใช่ไหม
วายนี่
อันนี้เงินเขาเหรอ บอกท่านรองด้วยนะ
ทำไม
เรามากันสองคนครับผมท่านรองฮะ ช่วงนี้ชี้แนะ
ว่าไง
บอกกันนิด
เออ
กระซิบกันหน่อยไม่พอแบ่งครับท่านรอง เอาท่านรองเปลี่ยนเป็นลอตเตอรี่ด้วยสักใบ
ก็รู้ ภูมิฐานเขาหน่อยคนไหนว่าจะเป็นท่านรองเนี่ยเพราะท่านรองเนี่ยเขามาดผู้นำ
นำประชาชน
นำผู้หญิงเข้าโรงแรม
แหม
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ฮะ มึงมาดีมาดีฮะ ครับผมฮะไม่ค่อยเข้าบ่อยที่ท่านรองนักร้องสาวท่านรองแจกแบงค์ม่วงนะฮะนี่ตลกให้แบงค์ทอง ฮะ อะอะไรนะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยยังจะลายเนาะเอาบ๊ายบายโชคดีครับโชคดีครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
อ่ะ
โชคดีจ้าเออใครวะ
พ่อเกี่ยวพี่อ้อยไง
อ๋อพี่อ้อยเหรอครับขอบคุณท่านรองให้มาหนึ่งร้อยบาทครับผมมาขอบคุณครับผมขอบคุณนะแล้วคนข้างๆคิดจะเกทับเหรอฮะข้างๆครับ
ครับ
ไม่มีใครเกทับนะ
ก็ยินดีกับพี่ชายนะอ้าว
ครับผมฮะ
แต่งงานอ่ะอ๋อเอาเอาเอา เออ
ขอบคุณครับมันนาไปแดกมันเออครับผมฮะ
ครับผม
วันนี้ก็มายินดีกับกับพี่ชายนะกับผมมากับพี่โอนะแล้วก็แฟนพี่โอคนไหนวะ
ครับ เออ
แฟนพี่โอคนไหนอะไม่เคยเห็นแฟนพี่โอเลย
ชื่ออะไร มาริยะ
อ่าอวยพรพี่สาวหน่อย
พี่สาวเนี่ยเป็นอ่าแฟนของพี่โอได้แต่งลูกสาว
ครับผม
ก็ขอให้พี่สาวเนี่ยจงอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต
เออ
วันณะผ่องโสภิตสำลิดผล
ครับ
ให้อายุมั่นขวัญยานบันดาลดล
อ่า
วันณะพ้นเลิศล่าสถาพร
ครับ
เอาลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกใช่ไหมให้ตังค์เราใช่ไหม
เข้าห้องน้ำดิครับ
และอ่าไม่ไม่ใช่คนนั้นอาซอคนนี้ไม่ใช่อาซอคนนี้ เขาสวยสวยเหมือนแม่เพชรลาเลยอ่ะ
อ่า
ดาราหนังไทยเก่าอ่ะ
สวยเหมือนเพชรลาเลย
เออ
แล้วตอนนี้อ่ะ
เพชรหายแล้ว
เหลือแต่
ชลาล้วนๆหยอกก็หยอกตังค์จะไม่ได้จะตีนกลับบ้านกู
เขาบอกคนเราอะเกิดมาจะดีใจอยู่สามครั้ง
ครั้งที่หนึ่ง
ของผู้ชายครั้งที่หนึ่งแต่งบวชเรียนให้กับพ่อแม่
ครั้งที่สอง
แต่งงานมีครอบครัว
และครั้งที่สาม
วันเมียบอกเลิก
เฮ้ยดีใจไงล่ะ
โอ้ก็อยากเลิกกับเมีย
ทำไมล่ะครับผม
เมียผมมันเป็นผู้หญิงกลางคืน
เฮ้ยแล้วกลางวันล่ะ
ก็เป็นผู้ชายเหมือนพวกเรานี่แหละ
ว้ายกระเทยดีหว่า
อะไรนะ
กระเทยดีหว่า
เขาไม่ได้เรียกกระเทย
เขาเรียกว่าอะไร
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยว
นั่นแล้วมันดีไงอ่ะ
ตอนนี้ผู้หญิงมีอะไรดีกระเทยมีดีครบ
พูดจริง
พูดจริงๆ
อย่างผู้หญิงมีนม
กระเทยก็มีนม
อย่างผู้หญิงมีเอ่อมีจิ๋ม <laughs> อย่างผู้ผู้หญิงมีหน้าอกที่สวย
ก็มีเหมือนกันไง
เหรอเออ
ผู้หญิงมีมีตูดกระเทยก็มี
มีตูดเออ
ผู้หญิงมีอะไรนะ
ไอ้นั่นเออจิมมี่จิมมี่อะไร
อ่าแต่ตอนนี้กระเทยไม่มีดีเหมือนกัน
มีดีไง
ถึงจะไม่มีจิ๋มไม่มีอะไรเหมือนผู้หญิงแต่มันจะอยู่เคียงข้างเราตลอด
เออ เคียงข้างไงวะ
แม้แต่เยี่ยวเยี่ยวข้างกูเลย
เออ
วันก่อนเยี่ยวรถขาเลยนะ
นั่นแหละมันก็ไม่ดีนะเออนานๆทีก็ลืมคนนะครับผมมีแต่ชื่อใครบ้างอะรายชื่อใครบ้างเออ
ก็มีท่านรองธงเกียรติ
ครับผมแล้วก็ผู้พันเหรอเขาว่ามีผู้พันมาด้วยฮะ ผู้พันใช่ไหมฮะผู้พันมาเป็นเกียรติกับงานแต่งใช่ไหมฮะครับผม
ครับ
เมื่อกี้ตลกคราวที่แล้วผู้พันให้ไปห้าร้อยบาทฮะ
อ่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทบอกถ้าเล่นดีตบรางวัลเลย
คนไหนผู้พันอยากเห็นนะ
ผู้พันมึงดูนิ้วนะนี่ชี้พันด้านหน้าเนี่ย มึงไปหาเอาแล้วกันคนไหนผู้พันนะ
พี่โอ
โอนได้ไหมได้
โอ เอาเรียกบัญชีไปเลยครับ
ไอ้ไอ้ตัวนี้ทั่วใช่เลยนะใช่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละผู้พันคนไหนไปหาอวยพรดีๆนะ
อ่า
อวยพรดีมีรางวัล ถ้าอวยพรไม่ดีมึงโดนลูกปืนตบแน่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณอาซอครับผมไอ้เงินอาซอเงินผู้พันนะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับครับแล้วป่าของท่านไม่เกทับเหรอฮะ
ไอ้พจน์
อะ
มึงเรียกใครป๋า
เนี่ยป่าป่าเสื้อเขียวนี่ไง
ป๋าแปลว่าอะไร
อ้าวป่าแปลว่าพ่อไง
เขาไปล่อแม่มึงเลยเหรอ
อ้าว
อ้าว
นั่นไอ้เจมให้เกียรติป๋าเขาขอโทษป๋าเขาซะ
อ้าว อ้าวยังขอโทษครับป๋า
อ้าวแม่ก็โดนใช่ไหมเนี่ย ป๋าเขามาผู้นำเล่นยังวะเล่นยังมาผู้นำฮะ
ครับ
ครับผม ป๋า
อ๋อ
ป๋านวลนี่แปลว่าอะไรฮะ
บาท โอ้
โอ้โห
ย
ป๋านวลสัตว์รายใหญ่เลยคนนี้เลยครับ
ป๋านวลน่ะเขาบอกคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
เออ
คนจะสวยสวยจัญญาแค่ตาหวาน
ใช่
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
ถูกยอด
คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
อ่าไม่ไม่ดังครับ
ป๋านวลอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไว้บอกป๋าด้วย
ว่า
สองคนนะ ให้ป๋าให้ป๋าเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์
เปลี่ยนแบงค์
เปลี่ยนแบงค์ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ป๋าป๋าป๋านี่ไม่เอาแบงค์เก่าเอาแบงค์เก่าดีกว่า
เอาเอาแบงค์แดงเดี๋ยวผมไปแตกเอากันก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณป๋าครับขอบคุณ ขอบคุณป๋าฮะแล้ว
ใครว่าป๋าว่าไปแล้วแต่
ฮะ
แต่ผมก็หลานป๋าอีกหนึ่งคน เออพอเห็นเขาได้ตังค์ไม่ได้ก็กูนี่เป็นนิสัยอย่างเงี้ย
เออเออเออ ครับผมนี่
เด็กบ้านครัว
บ้านครัวเหรอ
เออ
บ้านตัวเอง
ฮะ
เออ
บ้านครัวไหนวะ
บ้านครัวนี่ไงบ้านพี่หยิกอำเภอบ้านหมอ
อ๋อ
เออเออเออเนี่ยขนาดคนบ้านเดียวกันกูพูดขนาดนี้ป๋ายังไม่มีควักเลยอะ
อ๋อ เฮ้ย เออบ้านเดียวกันก็
ป๋าผมล้อเล่นนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ได้ก็ดี
แต่แต่แต่สู้รองสมเกียรติไม่ได้รองสมเกียรตินี่เห็นควักปุ๊บยังไม่ทันพูดจบเลยควักแล้ว
อ่า
เหรอควักตังค์ใช่ไหม
เออควักปืนจะยิงกูดิ บอกไอ้หญิงมึงอย่าพูดอีกนะ
เหรอ
กูหมดไปหลายพันแล้วเนี่ย
ฮะ
แต่ใจนี่ใจถึงมึงได้โธ
ถึงให้เราเอง
เออ
ให้เราเองฮะ อะไรครับผมฮะ
ไอ้นางเอก
มีใครไหมมีใครไม่ได้อวยพรถูกครับ ลองสุพจน์
รองสุพจน์เนี่ย รองสุพจน์มาทีหลัง
อุ้ยท่านงานนี้งานใหญ่ท่านรองเยอะมากเลย
เออ
เออเออ
ท่านรองท่านรอง
นี่กูก็ลองเหมือนกันนะ
รองรองนายกเหรอ
ลองมวยทุกคู่เลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน
ไม่เคยต่อ
เออ
ครับผมเฮ้ยเมื่อกี้อวยพรแม่เจ้าสาวยังไง
โอ้ยพรไปแล้วท่านไหนลองสุพจน์
เออท่านพจน์มาแล้วครับ
คนไหนครับ
คนนี้เพิ่งมาถึงใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
ถ้าท่านลองครับ
ครับ
อย่ายังไม่เดี๋ยวจะให้ให้กูกินน้ำก่อนได้ไหมท่านลองบอกไอ้เชี่ยน้ำยังไม่กินเลยก็จะให้กูควักตังค์แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยว เออ บอกท่านวันนี้ท่าน
แต่เฮ้ยคนเดิมคนเดิม
คนเดิมไหน
แต่ว่าไปเปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ
อะไร
เจ้าของห้อง
โอ้
ห้องไหนครับท่านห้องไหนครับห้องไหนครับ
ห้องเช่า
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
นึกไม่ออกเพราะว่าพาไปเปิดหลายที่
ครับผมห้องพักรายวันนะป่าเนาะครับผม ส่วนตัวครับครับผมครับผม
นี่นี่เออเปิดอย่างนี้ด้วยเป็นห้องตีไก่เออเป็นห้องตีไก่
บ้า ใครก็ไก่ตีในห้อง
ไม่รู้ก็เนี่ยทางทางรองของเกียร์ก็ทำอย่างเงี้ย
ปะ เออ
โอ้
สาบานว่าพี่คิดอย่างนี้จริงๆ
เออ
โอ้ยหน้าแมวของไอ้บ้านไฟไหม้เลย
พูดถึงมาถึงวันนี้เรามางานแต่งเนาะ
ครับผม
ก็ยินดีกับพี่โอพี่ชายแสนดีก็ยินดีกับเอ่อพี่สะใภ้นะพี่นะเมียพี่โอชื่ออะไรวะ
ครับ พี่อะไรนะชื่ออารยะ ทำไมตั้งชื่อเมียเรียกยากจัง
เออไม่เกี่ยวเขาอ๋อ
เมียเขาเป็นอิสลาม
มาเลย
แล้วเมียเขาสองสามคนเลยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่โอ
เฉพาะที่นี่สองสามคน
เออ
กรุงเทพไม่นับกรุงเทพไม่นับ
ไม่กูเห็นในซองเอ้าทำไมมีแม่หลายแม่จังวะกูก็งงเลย
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่แม่ใหญ่แม่เล็ก
อ๋อมีแม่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 ใหญ่แม่เล็ก
ครับผมอ๋อ อ๋อ
พี่สาวกับน้องสาว
เอาตกลงมึงก็พญาเทครัวเลยดิ
เออไม่ใช่เออวันนี้ก็งานสบายๆนะ
เออ
เล่นในห้องแอร์เย็นฉ่ำเหงื่อแตกพักๆเลยวันนี้ฮะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้สนุกสนานกัน
อากาศร้อน เขาบอกว่านี่บุหรี่ก็ไม่ดีพี่น้อง
ครับ
เหล้าก็ไม่ดีนะฮะเป็นไหมพี่น้อง
ไม่ดีครับ ไปทำอะไร
ดูกัญชาดีกว่า
กัญชามันไม่ดีกว่าอีก
เฮ้ยดูแล้วผมไม่งอก
โอ้ยมันมีสารที่กันงอก
แม่งตายก่อนงอก ไปกลับใช้ได้อยู่
แต่พูดถึงอ่าบุหรี่หรืออะไรเนี่ยอย่างว่าเขาบอกผู้ชายดูดบุหรี่เป็นมะเร็งในช่องปาก
นะ ครับ
ผู้ชายดูดบุหรี่เป็นมะเร็งในลำคอ
เออ
แล้วผมถามผู้หญิงหน่อยเถอะ
ทำไมฮะ
ท่านไปดูดอะไรมาถึงเป็นมะเร็งในมดลูก
โอ้ยเจ๊ก็ดูไอ้ ไอ้ไอ้นั่นไง
ไอ้คำทะลึ่งตึงตังนี่ครับเขาสอนเด็กๆนะอย่าไปพูดเลย
มันหยาบคาย
อย่าไปพูดคำว่าจิ๋มนี่ก็พูดไม่ได้
เออหอยก็พูดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออให้พูดอะไรวะ
เปลี่ยนจากคำว่าจิ๋มคำว่าหอยเนี่ย
เปลี่ยนไปอะไรดี
เป็นพิซซ่าขอบชีส
เอ้ย
แล้วของผู้ชายกระเจียวเนี่ย
ยังไงยังไง
พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กระเจียวกระจูพูดไม่ได้เลย
หยาบคาย
หยาบคาย
เออเปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นสโมกกี้ไบ
วายใส่ใส่อะไรนะ
เออแล้วก็ก่อนจะนอนด้วยกันอยากจะพูดให้สุภาพรู้ไหมพูดยังไง
เออ ไอ้พูดยังไงวะ
น้องๆ
เออ
คืนนี้พี่ขอเอาสโมกกี้ไบไปสอดใส่พิซซ่าขอบชีส
เออ
ให้น้ำมายองเนสมันไหลปิดปิดปิดด้วยเถอะ
ไอ้ แล้วไหลไหมล่ะ
ไม่ไหลดิ
ทำไมอ่ะ
เจอซอสมะเขือเทศ
<laughs> เออพูดถึงในสีเสื้อผมดูได้นะ
อ๋อดูสีเสื้อคนแล้วรู้ถึงนิสัยใจคอ
ผู้ชายดูได้เลย
อ่าไหนลองดูสิ
บอกอย่างคนเสื้อขาวนั้นยาวเป็นที่สุด
วาย
ไอ้แล้วหลุดนะเสื้อเขียวเหี่ยวดังหนา เล็กและสั้นนั้นคนใส่แว่นตา ยาวเท่าขาแล้วเสื้อดำหำเท่าแขน
ไอ้ไอ้พจน์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขาให้มาร้อยนึงไปว่าคนใส่แว่นตา
ไม่ใช่เป็นเป็นคำกรเขาเออเมื่อกี้เมื่อกี้ห้องน้ำตกใจเลย
อ๋อ ตกใจว่าไง
หูเท่าม้าเลย
ม้าแข่งเนี่ยนะ
ม้าน้ำนี่ จะเล่นคนไหนดีก็ลืม <laughs> เออ
บางท่านเห็นไอ้คนเนี้ยหน้าตาแปลกๆหรือหน้าตายังไงคุ้นๆหรือเปล่า
ครับผม
ไอ้คนเนี้ยมันเป็นทายาทของหนูคลองเตย
ครับผมอะ
ไหนลองเดินท่านกขยางโชว์หน่อยสิ
เอ้ยมันจะดีเหรอ
อ่าลองเดินเลย
สามปีแล้วไม่ได้ตลกมันเนี่ยเดินหลังมันเขาได้แล้วย่อ
ตั้งแต่โควิดมาหลังอ่า
ไม่ได้หลังย่อก็แข็งหมดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาล็อกก่อน
และ เขาเป็นทายาทหนูคลองเตยและการเรียนแบบการทำท่าเนี่ยเหมือนหมด
ครับ
อย่างลิปซิงกระเทยหนูคลองเตยทำได้หมดเลย
ลิปซิงคือว่าคุณภาคผมทำตามเอาได้ได้ได้
ครับ นี่นี่ของกระเทยได้หมดอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
อาย
อะไรไอ ฮัลโหล ทำท่าไง แล้วก็ไอคุณคุณภาคผมทำตามใช่ไหม
ผ้า
โอเคโอเค
ไม่ใช่ให้อายอย่างนั้น
โอเคพร้อมพร้อมพร้อม ไอ ไอ ไอ
ยัง
ยังไงครับยังไง
เวลาทักทายกับ ของเตยเนี่ยผมภาคคุณก็ทำให้เหมือนเลย
อ๋อทำเหมือนนะเหมือนเออ
อ่า
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติที่มาวันนี้มางานแต่งลูกของพี่โอ๋ขอให้ท่านมีความสุขนะคะอันแน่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 
อันนั้นนั่นนั่นแน่
ขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านในงานสงกรานต์ทำอะไรให้ท่านมีความสุขนะจ๊ะอันแน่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 แน
อันนั้นนั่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 น่
มาวันนี้ก็ให้ท่านร่ำรวยมีความสุขถูกหวยวันที่สิบหกนะ
อันนั้นนั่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 น
ยัง จะรีบไปไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณร้อนนะรีบไปนะ
เห็นไม้นี้แล้วนึกถึงตลก
เล่นเล่นเหรอ
ขออีกสักหน่อย
สักหน่อยเหรอเออ
ครับ อันนี้คือไม้ตลก
ยังไงครับผม
เห็นดูยังไงยังไม่ตลกอ่ะ
ไม่ขำเหรอ
ไม่ขำ
ยังไง
ต้องตีไปทีนึงจะขำ
เงียบกิ๊บไอ้สัตว์แล้วเงียบกิ๊บ
ตอนนี้มันยังเงียบแต่ถ้าเราใส่คำถามไปสิ
เออ อ่ะมีคำถามด้วยเหรอ
อ่ะใส่คำถาม มีสิ
ยังไงครับผม
พระอะไรมองไม่เห็น
อุ้ยพระตาบอด
พระแอบ พระอะไรมองไม่เห็น
พระแอบ
พระตาบอด
อ้าว
อะไรเหลืองๆหัวโล้นอยู่ในวัด
พระไง
เนน
หมูอะไรที่มัน
เอาหมูสามชั้นไง
หมูปี้กัน อำเภอที่บนใบหน้า
ไม่มีอะ
มีครับ
อะไรอะ
หัวหิน อำเภอที่บนใบหน้า
ไม่มี
สี่คิ้ว อำเภออยู่บนใบหน้า
หมดแล้ว
ตาคี
ต่ำจากตาคี
หมดแล้ว
มี
อำเภออะไร
ปากช่อง ต่ำต่ำกว่าปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สัตว์งานฟรีนี่ไม่จริงจังเบาๆก็ได้เออ
ฮะ ก็เผื่อเขาจะเห็นใจท่านรอง
เอองานฟรีคิดตังค์ก็ไม่ได้
ท่านรองสุทัศน์เขายังเงียบอยู่เลยอะ
น้ำมันก็มาฟรีนะเออเออ
ท่านรองสุ
บอกแม่บอกแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวสิ
ครับ
สะเดาะเคราะห์ตลกบ้างก็ได้นะ
คนไหนแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาว
แม่เจ้าสาวคนไหนไม่รู้จักกันนะไม่รู้จักเอองานเอองานฟรีมันเล่นเยอะแยะดูกูแต่งตัวเนี่ย
ทำไม
งานฟรีแต่ใส่ขาสั้น
เออ
ถ้างานเล็กแต่ตั้งก็ต้องใส่เออสูทออกมาดีหน่อยเออเดินเฉยนิ่งนิ่งเอาต่อต่อต่อ
แต่ถึงไงเราก็ต้องให้เกียรติแขกอยู่แล้วอ่ะ
เราเราไปช่วยกัน
ต่ำกว่าปากช่อง
หมดแล้ว
มี
อำเภออะไรครับ
คอลาด
ตามคอราช
ไม่มีแล้ว
อำเภออะไร
มี
มีอำเภออะไร
ธาตุพนม
ตามพระพนม
เอ้า ไม่มี
มีครับ
อะไร
วังสะพุงตามวังสะพุง
หมดแล้ว
นี่สากเหล็ก ข้างๆสากเหล็ก
ไม่มี
ชุมพวง ข้างๆชุมพวง
ไม่มีแล้ว
สังคังบุรี
ใครก็มันคอปงปง
มึงเคาะอะไรเงี้ยเจ้าไอ้ทนมึงเมาปะนี่ อ่ะ
ก็อ่ะ
เอ้ยพอเถอะไม่ขำละป๋าขำคนเดียวป๋าสองสองร้อยพอ
ครับ
เฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่อ๋อไม่ใช่ดีกว่าเฮ้ยเอาเอาแกงกลับบ้านไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขนาดขนาดนี้เขายังห่อเขาจะรางวัลที่ไหนไม่ให้เหรอ
เออ เออนะเดี๋ยววันนี้ผมมีนักร้องสาวมา
ครับผม
กำลังดังตรงนี้ อ่าน้องจ้าคันหูน้องจ้าคันหูเอาเพลงจ้าเพลงจ้าคันหูหน่อยน้องสาวมาแล้วน้องจ้าคันหูวันนี้มาโชว์กับพี่โอนะวันนี้ครับผมนะน้องจ้าตัวนี้ดังมากเลยนะ
มีนักร้องมาด้วย
นักร้องสาว
เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่ชอบไหม
โอ้ยผมไม่ค่อยชอบนักร้องเท่าไหร่
สาวสวยเซ็กซี่ไม่ชอบเหรอ
เออมันสวยขนาดไหนก็ช่างสู้เมียผมที่บ้านไม่ได้หรอก
ทำไมครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
เออ
เฮ้ยสวยหุ่นเซ็กซี่นะ
ไหนล่ะเอามาดูสิ
อ่ะดนตรีมาดิน้องจ้าคันหูมาดนตรีมาดนตรีมาก่อนตีแล้วมึงค่อยออกมาเออ